กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้จะมาส่งเรื่อง กิเลสซ้อนค่ะเลยมองไม่เห็นค่ะ ก็เป็นคนที่ชื่อวันเพ็ญตั้งสกุลวงศ์ค่ะเป็นจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ ชื่อทางธรรมน้ำเพ็ญพุทธค่ะ เมื่อวันพุธนะคะนั่งส่ง อริยสัจสี่การบ้านนะคะไปเพราะว่าเป็น
ออนขอ อนุญาตค่ะออนขออายุด้วยค่ะ
อายุ57ปีค่ะแก่กว่าพี่ออน
<laughs> สาธุค่ะ
ค่ะก็ เมื่อเช้าพูดถึงเมื่อเช้ามันก็ได้ค่ะที่ตอนอาจารย์ประชุมอะค่ะก็กิเลสก็กลัวๆกล้าๆค่ะเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้เรื่องจะพูดหัวข้ออะไรเลยแบบหนีออกมาแล้วค่ะมาทานข้าวแล้วพอสักพักหนึ่งเพื่อนบอกว่าพี่วันเพ็ญทำไมไม่ไปอันนี้โอกาสดีแล้วนะตอนนี้อาจารย์กำลังให้ หัวข้ออยู่ก็วิ่งไปอีกค่ะ แล้วน้ำตามันก็จะไหลค่ะไม่รู้มันจะทำเรื่องอะไรค่ะ ค่ะแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง กิเลสนะคะเมื่อวันพุธนั่งส่งอริยสัจสี่การบ้านเข้าไป ในการบ้านนะคะแล้วเราก็ว่าเราเป็นคนพูดเยอะเนี้ยแล้วเราก็เลยตั้งศีลที่จะมาลดละเพื่อที่จะให้พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์แต่ว่า ขนาดเราตั้งศีลแล้วเนี่ยมันก็ยังดันขึ้นมาค่ะถ้าสมมติว่าเรามีสติเนี่ยเราจะรู้ค่ะว่ามันดันขึ้นมาจะให้เราพูดสิ่งนี้แล้วให้เราทำสิ่งนี้แต่เราก็รู้แต่เราก็ไม่พูดออกไปได้แต่วันไหนถ้าเราไม่มีสติอย่างเช่นเรา ทำอะไรอยู่เงี้ยหั่นผักหรือว่าคุยกับเพื่อนอยู่กินข้าวไปด้วยเงี้ยมันไม่ทันกิเลสค่ะมันก็พูดพูดไปจนเพื่อนสะกิดว่าอ้าวก็ไหนเธอบอกว่าเธอตั้งศีลให้พูดน้อยไม่ใช่หรอทำไมเธอพูดมากจังอะไรเงี้ยค่ะ ขนาดเพื่อนสะกิดแล้วก็ยังไม่หยุดค่ะยังไม่หยุดเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ทุกข์จังเลยเงี้ยค่ะว่าทำไมขนาดเราตั้งศีลแล้วเรายัง ไม่หยุดอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่เราตั้งศีลเนี่ยตอนที่เราจะพูดเนี่ยกิเลสเขาก็ดันขึ้นมานะคะว่าสิ่งนี้น่ะ ดีแล้วพูดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาบ่ายๆหรือว่าเช้ามืดเนี่ยเวลาเราตื่นขึ้นมาเงี้ยจิตมันก็ยังว่างๆอยู่มันก็จะมาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเธอไม่น่าพูดออกไปเลยนะสิ่งนั้นน่ะมันไม่ดีเลยนะมันก็เลยทำให้เรากลับมาคิดทุกข์อีกค่ะพอเราทุกข์เนี่ยเราก็ล้างกิเลสของเราแหละค่ะเราก็บอกว่าอ้าวก็แกตอนที่จะพูดแกก็บอกฉันแล้วไม่ใช่หรอว่ามันดีมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอนั้นมาเราก็เลยบอกว่าไอ้ ตอนที่ฉันพูดอ่ะมันไม่น่าเกลียดไม่น่าทุกข์หรอกแต่มีแกนี่แหละถึงที่ทำให้ฉันทุกข์แต่ว่ามันก็หายไปแป๊บนึงค่ะแล้วมันก็ขึ้นยังขึ้นมาอีกเรื่อยๆแล้วพอมาเช้าวันพฤหัสเนี่ยก็นั่งทานข้าวอยู่แล้วก็มีพี่น้องเข้ามาที่เคยล้างกิเลสกันอยู่บ่อยๆเนี่ยค่ะท่านก็เผอิญเข้ามานั่งพอดีเลยก็เลยตอนแรกก็ไม่กล้าจะคุยบอกท่านนะคะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่พอตอนหลังมามันก็พูดออกไปพอพูดออกไปปุ๊บบอกว่าเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟังค่ะโหท่านพูดออกมาแบบฟันธงมาเลยค่ะว่าเป็นเพราะว่าเราน่ะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเราจะไปแก้กับเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วก็คือเราพูดออกไปแล้วเราทำออกไปแล้วและในเมื่อเธอก็พยายามที่จะตั้งศีลลดละเลิกแล้วเธอจะไปทุกข์กับมันทำไมเธอไม่ทันเนี่ยมันเป็นกิเลสซ้อนขึ้นมาก็คือกิเลสที่แบบตีตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่เห็นว่าอีตัวนี้แหละมันมาซ้อนมันเลยทำให้เราทุกข์พอท่านพูดออกมาคำนั้นนะแบบเราโล่งเลยค่ะอุ้ยใช่ใช่พี่ตรงประเด็นเป๊ะเลยเพราะว่าส่วนใหญ่วันเพ็ญเนี่ยจะไม่ค่อยทันกิเลสค่ะกิเลสมันจะนำพาเราไปหมดเลยค่ะพอพี่ท่านพูดอย่างนั้นน่ะเราก็เลยโล่งเลยหายทุกข์เราก็เลยเห็นประโยชน์ของครูบาอาจารย์และก็ประโยชน์ของหมู่กลุ่มค่ะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอาวันเพ็ญ
สาธุค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เวลาตั้งศีลก็อย่างนี้แหละค่ะตั้งศีลเพื่อที่เราจะได้รู้กรอบว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย มันถูกหรือเปล่าใช่ไหมคะนี่เป็นตัวชี้วัด
ค่ะ
ทีนี้พอเราทำผิดศีลเราก็มาตีตัวเองนะคะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแหละมันก็ได้เห็นกิเลสนะคะตอนนี้อาวันเพ็ญก็ชัดเจนละ มุ่งเป้าเข้าหาแก่นได้แล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าเห็นแล้วตัวกิเลสมันคือมันจะมีตัวที่เราตั้งศีลถ้าทำผิดศีลแล้วมาตีตัวเองนั่นก็เป็นตัวซ้อนเนาะก็เอาวันเพ็ญก็เห็นชัดเจนแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โชคดีนะคะอยู่ในแดนบุญมีพี่น้องหมู่มิตรดีที่จะคอยชี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เวลาท่าน ก็จะมีคน คอยช่วยเหลือเราเนาะ
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับหมู่มิตรดีเนี่ยค่ะเจริญเร็วค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะอาวันเพ็ญภาคเพียรไปด้วยกันค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะพี่โสไปเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็ อย่างที่อาจารย์บอกเลยอาจารย์บอกถ้าเราอยากรู้ว่าเรายังมีกิเลสตัวไหน เราต้องเข้ามาอยู่กับหมู่เราต้องทำงานกับหมู่โอ้โหแล้วมันจะพลั่งพลูออกมาเลย เราจับแทบไม่ทันเลย มันเยอะค่ะ
ค่ะ
อย่างพี่อ่ะพี่มีความรู้สึกว่าพี่กระหยิ่มยิ้มย่องว่าโอ้โหพี่วางได้เยอะนะ พี่ไม่ถือสาใครหรอกพี่วางได้ พี่ยอมได้ โอ้โหเอาเข้าจริงอ่ะ เยอะค่ะ เยอะมันล้างแทบไม่ทันเลย แต่ละวันจับแทบไม่ทันเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งสนุกทั้งแบบเหนื่อยแล้วก็สนุกแล้วก็สุดท้ายถ้าเราไม่ได้มาคุยกันไม่ได้มาอปริหากันเนี่ยโอ้โหมันจะแย่เลยนะการเข้าหมู่แล้วเราได้มาอปริหาเนี่ยมันดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ
มันได้ล้างแบบช็อตต่อช็อตวันต่อวันเราไม่ต้อง มันให้มันเป็นดินพอกหางหมูเราอะ บางทีแบบตัวนี้เราคิดว่าเราไม่มีนะแต่ที่ไหนได้มีไอ้ที่เราบอกว่า เนี่ยเสนอแล้วนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะปากอะพูดแต่ใจอะไม่ใช่นะใจ <laughs> โอ้ยพอทำงานก็จริงๆเนี่ยมันจะรู้เลยอย่างของพี่ที่เรามาค่ายกสิกรรมเนี่ยโอ้โหน้องออนแบบสนุกมากเหนื่อยมากสนุกมากแบบล้างกิเลสกันมันมากเลยแบบพอเวลาเราเหนื่อยอ่ะ กิเลสเราอ่ะมันจะออกมาเลยพอเวลาเราเหนื่อยเราจะคุมอะไรไม่อยู่เราจะโอ้ยมันที่มันคาอยู่มันหลุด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 ออกมาเราจับแทบไม่ทันเลย
อ่า
แต่บางทีพอเราเข็นกันอยู่นะเข็นของฉันว่าแบบนี้ดีกว่านะอีกคนบอกฉันว่าอย่างนี้นะแล้วหนักก็หนักอ่ะอีกคนไปทางโน้นอีกคนนึงจะไปทางนี้แล้วมันก็ <laughs> เดี๋ยวมันก็สวนกันเดี๋ยวมันก็เสียบกัน
<laughs>
ค่ะต้องเข้าหมู่นี่แหละต้องเข้าหมู่แล้วก็ สุดท้ายมาอปริหากันแล้วมาดูกันว่าเฮ้ยฉันจับตัวนี้ของเธอได้นะเจ้าตัวจับไม่ได้นะเจ้าตัวไม่รู้ บางทีเอ้ยฉันจับตัวนี้ของเธอได้นะวันนี้ฉันจับตัวนี้ของฉันได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่มีตัวยอมเราก็จับไม่ได้อีกเหมือนกันเราต้องยอม
ค่ะ
ให้เพื่อนชี้เราต้องยอมในสิ่งที่เพื่อนชี้
ค่ะ
ต้องค่ะต้องขยันนี่แหละต้องเข้าหมู่ที่ดีที่สุดเลยไม่ว่าเรื่องอะไรเข้าหมู่เลย
ค่ะ
อยากรู้กิเลสตัวไหนเข้าหมู่เลย
ค่ะ ค่ะ
รางวัลของนักบำเพ็ญนะฮะ
รางวัลกับคำเพน
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ไป
เรา นะคะ
พี่โสคะ
ค่ะ
อาจิตรานะท่านมาก่อนพี่คุณลูกพี่จิ๋วนะคะจะให้ท่านก่อนไหมคะคือท่านหลุดออกไปอะค่ะท่านหลุดออกไปท่านเพิ่งเข้ามาค่ะ
ค่ะและอาเทศล่ะคะ
ค่ะ อาเทนี่เหมือนขอโคโฮสค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นไปที่อาจิตราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเชิญอาจิตราเลยค่ะเปิดไมค์ได้เลยค่ะ <coughs> อาตา